กองบิน สี่หนึ่ง ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดป้ายศูนย์วิทย์บริการดารารัศมี และทอดผ้าป่า ที่บริเวณหน้าศูนย์วิทย์บริการดารารัศมี โรงเรียนยุพราชวิทยาลัย อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นาวาอากาศเอกชาญชัย ตั้งประเสริฐ เป็นตัวแทนนาวาอากาศเอกภูสิทธิ์ทิมเกิด ผู้บังคับการกองบิน สี่หนึ่ง ร่วมเป็นเกียรติในพิธี เปิดป้ายศูนย์วิทย์บริการดารารัศมี และร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี โดยมีพลเอกโกศล ปทุมชาติ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธี ทั้งนี้กองบิน สี่หนึ่ง ได้ร่วมสมทบทำบุญ จัดซื้อครุภัณฑ์และอุปกรณ์ประจำศูนย์วิทย์บริการดารารัศมี ด้วย วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน